นี้นะถือว่าเรามีรัฐบาลแล้วแต่ยังปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ใช่ เออ
<laughs> โอ้โห
ก็ประกาศกันไปตอนแรกก็เอ๊ะทำไมยังไม่ประกาศลงมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าในที่สุดเมื่อวานตอนเช้าก็มีประกาศพระบรมราชโองการลงมาชื่อก็เป็นไปตามข่าวเลยเนาะเป๊ะเป๊ะไม่ได้อะไรอืม
ใช่ แล้วเขาก็คาดการณ์กันว่าแหม19 กันยาพอดีวันดี
อืม
<laughs> ไม่ถ้าไม่นึกว่าเป็นวันรัฐประหาร 19 ปีเนี่ยถือว่า19
ดียังไง <laughs> เออ
กันยาเป็นวันเลขสวยนะ 1999ใช่ไหม
เออ อืม
19แล้วก็ 9
เอ๊ะตอนนั้นวันที่9คุณอนุทินก็ได้รับโปรดเกล้าด้วยปะ
เออ
ใช่ไหมรู้สึกจะเป็นวันที่9มะ
วัน เออจำไม่ได้ใช่ไหม
วันที่ 9กันยาปะ
เออ
แล้วก็นี่มาวันที่ 19 อีก
ใช่ใช่ใช่ก็เขาก็แหมต้อง
เออ
มีฤกษ์มียามกันนิดนึงนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเขากะไว้ว่าเดี๋ยวเข้าเฝ้าถวายสัตว์ 24
24 24นี่คือเป็นวันมหิดล
อืม
เป็นวันมหิดลพอดี
เนี่ยก็จะเป็นวันพุธใช่ไหมแล้วก็กะประมาณการเอาไว้ว่าน่าจะแถลงนโยบายได้ก็29 30นะเริ่ม29แล้ว9 หมดเลยเนี่ย
เออเก้ามา
ก็เนี่ย29 30ก็คือสรุปแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้จะเริ่มงานแบบจริงๆจังๆได้เนี่ยคือตุลาไปแล้ว
<laughs> ใช่
เดือนหน้าไปแล้ว
เออถึงจะ
แล้วเดือนหน้าแล้วนับนิ้วไปนะดูดิ
นับหนึ่งใหม่
ตุลาพฤศจิกาธันวามกรายุบสภาค่ะ
เออ
แป๊บเดียว
รัฐบาลเฉพาะกิจ อืม
คือแป๊บเดียวจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การเป็นรัฐบาลนะ4 เดือนเนี่ยแล้วแถมเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยด้วยเนี่ยโอ้โห คือเป็นปัญหาแน่ๆ
ใช่เพราะเนี่ยเห็นทางพรรคภูมิใจไทยเขาก็ยกมอตโต้ว่า4
อืม
เดือนเพื่อ4 ปีคือ4 เดือนเนี้ยต้องแบบทำให้สุดเพื่อคะแนนนิยมด้วยแล้วก็เพื่อที่ว่าการเลือกตั้งปีครั้งหน้าที่จะมีเนี่ยก็คือจะได้กลับมาอีกเป็นแกนนำตั้งรัฐบาล
เออ เออ อืม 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 แต่ทีเนี้ยไอ้การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไงมันจะสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยให้กับนักลงทุนที่มันลำบากนะ
อืม อืม อืม
เมื่อวานเปิดตัวรัฐบาลมาเป็นไงอะตลาดหลักทรัพย์ร่วงค่ะ
อืม อืม
เมื่อวานติดลบนั่นมันก็แสดงให้เห็นถึง
อืม
ว่า มันไม่ได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาแล้วนะ
อืม
แล้วคือด้วยความที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยมันจะโดนกดดันน่ะจากพรรคใหญ่สองพรรคคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนถ้าหากว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเขาจับมือกันนะอะไรจะเกิดขึ้น
อืม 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 อืม
มันอยู่ไม่ได้นะมันลำบากนะ
ใช่อืม
คืองานยากอ่ะคืองานนี้งานยากงานหนักเลยอ่ะของรัฐบาล คือไอ้ปัญหาเนี่ยมันก็สั่งสมเต็มไปหมดนะ
อืม
ทั้งเรื่องของปากท้องเรื่องเศรษฐกิจไหนจะสถานการณ์ไทยกัมพูชาเนี่ยโอ้แล้วยังต้องมาเจอกับปัญหาการเมืองอีก
ใช่ ใช่
คือลำบากอ่ะ
โดยเฉพาะศึกการเมืองก็ค่อนข้างจะหนักนะเพราะว่าถ้ามีตั้งเป้าที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในเลือกตั้งคราวหน้าเนี่ย
อืม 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 อืม
ก็ต้องสู้กับทั้งประชาชนพรรคประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทย
อืม พรรคเพื่อไทยอืม
เออแล้วมันจะคืออย่างพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าเอ๊ะคุณอนุทินเนี่ยจะมีแผนสลายคะแนนนิยมยังไงหรือว่ากับพรรคเพราะว่ากับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดูจะแบบคะแนนนิยมก็ไม่น่าจะฟื้นกลับมาได้เร็วอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องสู้
อืม อืม อืมอืม อืม อืม ไม่แต่ว่าคือยังไงเนี่ยนะ ดูมองเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมองออกเลยว่าไอ้ 4 เดือนในที่หลายคนเนี่ยมองว่ามันแบบ
อืม อืม
จะอยู่ไปทำไม4 เดือนแต่ 4 เดือนเนี่ยมันกลับมีความหมายสำหรับพรรคภูมิใจไทย
อืม อืม
โดยเนี่ยยังไม่ทันจะเริ่มรัฐบาลเราจะเห็นภาพแล้วใช่ไหม
ความเคลื่อนไหวของคุณอนุทิน
ทุกพรรคเนี่ยไหลเทมาที่พรรคภูมิใจไทยกันหมดนี่คือประโยชน์ที่เขาได้รับไง
ใช่ อืม
เพราะนั้น4 เดือนจะเป็น4 เดือนที่มีความหมายกับการปูทางไปสู่รัฐบาลครั้งหน้าหลังจากการเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยนี่แหละ
ใช่ และประกอบกับว่าคนในการเมืองเนี่ยก็มองว่าคุณอนุทินแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นแม่ทัพของขั้วอนุรักษ์นิยมแล้วล่ะก็เทกันมาใครสายอนุรักษ์นิยมก็เทกันมาที่นี่
อืม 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 อืมอืม แต่นี้ไม่ใช่แค่อนุรักษ์นิยมอะสิ
<laughs> รวมหมดเลย
มันมาแบบโอ้ย
รวมหมดเลย
นี่เดี๋ยวจะมานั่งรวมตัวเลขนะให้คุณผู้ฟังได้ดูว่าคืองานนี้พรรคภูมิใจไทยเนี่ยดีไม่ดีนะคุณผู้ฟังจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งเลยล่ะหลังจากการเลือกตั้งเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
คือไม่ใช่ราคาคุยเลยนะเอาแค่ที่ตัวเลขสส
อ่า เห็นเห็นที่เห็นเห็นกันเนี่ยอืม
ที่เห็น คือ งานเนี้ยคือหลายคนบอก4 เดือน4 เดือนทำไมอ่ะ4 เดือนนะแต่ว่าเขาจะปูเอาไว้สำหรับ4
สี่
ปีของเขาข้างหน้า
ใช่ แล้วที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าโอ้โหคือทั้งคุณอนุทินแล้วก็แน่นอนก็ต้องพาดพิงถึงคุณเนวินด้วย
อืม อืม อืม
คือการวางเกมในทางการเมืองอ่ะเขาก็ไม่ธรรมดาหรอกโอ้โหแต่ละคนก็อยู่กันมาสักเท่าไหร่แล้วใช่ไหมพี่เด้ง
อืม อืม อย่าเลยมีข่าวมาเนี่ยคุณเนวินตอนนี้ออกมาคุมเองเลยนะคะ
ก็ใช่อ่ะเขาเรียกอะไร
เอา ไปถามพวกบรรดาพวกหัวหน้าหน่วยราชการบ้างเลยเนี่ย
เออ คอคอรมอนอกจากเป็นคอรมอบุรีรัมย์แล้วก็ยังไปมีแบบโอ้โหราชการ
จะคือต่อให้คุณภูมิธรรมมาบอกว่าบุรีรัมย์โมเดลเนี่ยนะ แต่ คุณภูมิธรรมเนี่ยอาจจะมองข้ามนะ
อืม
คือหลายคนอาจจะพอใจกับบุรีรัมย์โมเดลก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
คนจังหวัดบุรีรัมย์ไปถามสิ
ใช
อุ้ยเขารักกันมากเลยนะคือมีความรู้สึกว่ามันยิ่งกว่าสุพรรณนะ
่ ใช่เออกำลังจะพูดถึงสุพรรณพอดีเออ
สำหรับบุรีรัมย์มันยิ่งกว่าสุพรรณ คนบุรีรัมย์เนี่ยโอ้โหคือเหมือนพลิก คือพลิกจากหลังเท้ามาเป็นหน้ามือ
เออแล้วก็เหมือนแบบโอ้โหคุณเนวินนี่คือเป็นแบบอย่างกับพ่อเมืองอ่ะ <laughs> มันเหมือนพ่อเมืองอ่ะยิ่งกว่าผู้ว่าอีก
ก็เวลาเขาประชุมอะเห็นไหมเขานั่งหัวโต๊ะตลอดสำหรับในจังหวัดอะ
เออ ใช่
คือคุมทั้งเมืองอะ
แล้วที่พี่
แล้วคนรักอะคนในจังหวัดบุรีรัมย์เขารักของเขาอะ
อ่ะพี่แล้วที่ผ่านมาแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะเหมือนกับว่าเด็กๆเยาวชนในบุรีรัมย์เนี่ยก็แบบเชื่อฟังคุณอนุทินเอ้ยไม่ใช่คุณเนวินมากที่มันเคยมีเรื่องแล้วก็คุณเนวินเรียกมาอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม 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 นี่ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปนั่นไปคุยกับพวกนักข่าวที่เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เลยค่ะ
อืม ขนาด เออ เหรอ
โอ้ยแต่ละคนน่ะ
โอ้โห
คือเขาต้องยอมรับไงว่าจังหวัดซึ่งไม่มีใครมองหรือเป็นจังหวัดเหมือนกันดารอ่ะ
เออ เออเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นทางเออ
มันเป็นจังหวัดทางผ่าน ไม่มีใครก็
เมืองรองเมืองรอง
คือยิ่งกว่าเมืองรองอีกนะเคยไปบุรีรัมย์แบบสมัยก่อนไหมล่ะ
เออ เออ
คือแบบมันกันดารมากแล้วอยู่ดีๆอ่ะคือเขาสามารถพลิกอ่ะ
เออ
ให้ คนก็ไปท่องเที่ยวอ่ะคือกลายเป็นเมืองที่แบบเป็นจุดเด่นมีจุดขายอ่ะ
อืม
แล้วทุกคนก็หลั่งไหลเฮลาโลกันที่จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้โหพี่แล้วคิดดูก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยที่จะไปล้มอะไรนะมอโต้จีพีเอ้ยใช่ไหมเออมอโต้จีพีเขาจะเอาฟอร์มูล่าวันมาเอาในที่สุดก็
อืม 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 อืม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  อืม อืมคือจะไม่กำลังจะบอกคุณภูมิธรรมไงว่าจะใช้อย่าใช้คำว่าบุรีรัมย์โมเดลเพราะว่าจุดเนี้ยนะคือไปโจมตีเขาไม่ได้เลยกลับจะช่วยเป็นจุดขายให้กับพรรคภูมิใจไทยได้ซ้ำ
ล้มไป เออ เออ เออเพราะมันก็มีแต่แนวบวกในเชิงของการพัฒนาจังหวัดอืม
อืมใช่ เออ